จ้า จ้า อันนี้แหละ นี่แหละ ป้านางก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ นี่แหละว่า กฎเขาออกมาใหม่นี่แหละว่าไม่ให้พาดหัวข้อนี่เราจะทำยังไงกัน <laughs> ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก มันก็เลยมีอากาศหนาวๆ จักหน่อยเนาะ เป็นอากาศเป็นหนาวๆ เย็นๆ ก็เลยว่า เอาลองไปต่ออีกจักหน่อยเบิ่งก่อนจั่งซี้นะ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ 5-6 เดือนพุ้นดอกจั่งซี้นะ เจ้าของก็หัวแต่มาเริ่มสตาร์ทก็ส่ำว่า ต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่ไหม ปิด ก่อนเราจะตั้งค่าอันนี้เนาะ ไลฟ์สดเนาะ เราปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่เนาะ ลองทำดู อาลี เจ้านี่เขาเจ้าสิมีโทรศัพท์หลายๆ เครื่อง เขาเจ้าก็สิซอยกันจั่งซี้เนาะ แต่ของป้านางนี่มีเครื่องเดียวนะคะ มีของเจ้าของ ก็เลยแบบต้องทำงานหนักจักหน่อย <laughs> อันนี้คือของเฮา เปิดการมองเห็นพร้อมนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา เข้ามาคุยกัน มาทักทายกันได้นะคะ ไปเดี๋ยวเห็นย่างผ่านไปผ่านมา แวะมาคุยกันจ้า ทักทายเว้าคุยกันนะคะ ลงไลฟ์แล้วหรือว่าหลังจากนั้นป้านางจะไปเบิ่งคลิปให้ทุกๆ ท่านนะคะ ผ่านหรือบ่ผ่านเบิ่งจบเบิดค่ะป้านาง แต่ว่าคนที่ผ่านนี่ปะยะพะนันนะ ปุ้นน่ะ ลิ้นพันกันแล้ว <laughs> ป้านางจะไปเบิ่งคลิป มาแฮงมากินกับลาบจั่งซี้นะ แซ่บ แซ่บหลาย แนวใดขมๆ ละมักหลายพร้อม <laughs> เขาเจ้าว่าผู้เฒ่า เฒ่าแล้ว มักแนวอันขมๆ ก็ซ่างแล้วเฮามักอยู่เด้เนาะ หลักร้อยหลักพันก็ว่าไปอยู่เด้เนาะ ก็เหรียญเขาเนาะ เฮ็ดไปพอได้ว่า เขาเอิ้นว่าค่าน้ำปลา ค่าผงชูรสเนาะ <laughs> ยังดีกว่าเฮาบ่เฮ็ด ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาทักทาย แวะให้กำลังใจป้านางนะคะ แวะเวียนคุยกัน เว้ากันนะคะ ทักทายพูดเลย <laughs> น้องณัฐนันท์ นี่ป้านางเอิ้นน้องอีกแล้วเด้อ <laughs> เพชรอันนี้มันมาแต่ไส มีแต่มาเหลียวเบิ่งแล้วก็ไปดิ บ่มีผู้ใดเข้ามาจักคนเลย <laughs> อ๋อ สิเว้าตั้ง การก็มาทีละคนสองคนแหน่จั่งซี้ เขาเจ้าก็หายไปจั่งซี้นะ ก็บ่มีผู้ใดมายั้งให้เฮาจั่งซี้นะ ป้านางก็เลยว่า เอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ บ่แม่นแล้วจั่งซี้นะ เลือกเวลาซะจั่งซี้นะ สาระดีๆ ทักบอกป้านางได้ คุยกับป้านางได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์ของป้านางนี่จะไลฟ์แบบ บอกมาได้นะคะ ว่ารับชมอยู่จังหวัดใดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะเนาะ ก่อนมื้อนี้เป็นมื้อจังใดก็บ่รู้ดอกก็เลยว่า <laughs> บายดิผู้ใดเข้ามาคนแรกไล่ปะนางถือรางวัลที่หนึ่งเด้อถือรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ คุณประพงษ์ <laughs> ปะนางมันกระตันตัวคอนเทนต์เนาะบัดนี้มานั่งพัก เดือนที่สามมานั่งพักถามเจ้าของสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้นะเออก็เลยแบบบ่ได้ปิดโหมดแต่ว่าก็นั่งเบิ่งคลิปหมู่เรื่อยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้านางเปิดกล้องไลฟ์สดนะคะ test เสียง test เสียงบ่ได้เปิด <laughs> หลายหลายมือแล้ว เป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแว่นจักบาทก่อน <laughs> ถือโทรศัพท์เพิ่นน่ะนะมันบ่แม่นว่าเออเฮาบ่ได้มาสายกินน่ะนะ <laughs> ก็เลยตั้งหลักตั้งท่าอยู่จ้ะอันก็เลยเอาคลิปสั้นไปก่อนป้านางยังมาสะสม60,000นาทีอยู่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้านางมาส่งกำลังใจ คนน่าเชื่อมาส่งกำลังใจให้ป้านาง ไลฟ์สดก็ยิ้มซื่อๆก็ได้เลยเนาะลมค่ะมื้อนี้ลมคือเก่านะคะ แต่บ่รู้สิหนาวไปจักมื้อแต่ก็บ่หนาวหลายดอกก็พอทนนะคะ แต่ว่ามันลมลมแล้วมัน เพื่อนครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาสร้างรายได้บน Facebook คือกันนะคะเพราะว่าป้านางยังมาสะสม60,000นาทีอยู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้านางมาส่งกำลังใจ คนน่าเชื่อมาส่งกำลังใจให้ป้านางป้าท้องว่าเจ้าของท้อง โอ้ยเนาะเป็นหวัดรอบสองสามรอบมันบ่เป็นอย่างที่ตรวจจุฬาก็เป็นบัดนี้พอสิเป็นนี่ก็พอดีพออยู่บ้านแล้วไอเนาะจะเปิดค่าการมองเห็นได้หลายอยู่ค่ะ เปรียบเทียบใส่กับแตะกอนหนานันที่บ่ไลฟ์สดกับสิคนละแบบเลยค่ะ คนละอย่างเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้านางอยู่เนาะขอบคุณมากๆนะคะ คุณการได้ไลฟ์สดเวลาไหนคะได้บอกเวลาป้านางแล้วยังเนาะป้านางจะได้รู้เวลาจะได้เผื่อมีเวลาได้ไปดูที่เนาะวันนี้เขาบอกมีเวลา สวัสดีค่ะ คุณปัญญา สวัสดีค่ะ คุณปัญญานะคะ คุณปัญญารูปหล่อนะคะมาให้กำลังใจป้านางนะคะป้านางมีบ่มีเวลาไลฟ์สดคือเพิ่นไลฟ์สดช่วงมา test เสียงมา test เสียง <laughs> มา test เสียงมาเสียงมีไป <laughs> เสียงมาไปเสียงมาไป มาแล้วมาแล้วพ่อเว้าได้อยู่นะคะพ่อเว้าพ่อคุยกับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆได้ โอเคนะคะ ผู้ใดมีภารกิจก็ให้กำลังใจแค่นี้ป้านางก็ชื่นใจแล้วนะคะฝุ่น EM เยอะมากโอ้ระวังนะคะ เจ๊พรใส่แมสใส่แมสนะคะ ใส่แมสผู้ใดท่านไหนติดตามเฮาไปติดตามเพิ่นไว้ แล้วเฮาก็บ่ต้องไปคิดว่าเพิ่นสิมาติดตามเฮาบ่ แล้วแต่เพิ่นสิมาบ่มาค่ะ ตรงนั้น เพิ่นมาเพิ่นอยากได้ พาดหัวข้อทุกคลิปทุกคลิป ปะนางว่าคันบ่พาดหัวข้อมันรู้สึกโลนๆแหม <laughs> คลิปโลนๆแหม ก็เลยเอาเสียงเพลงใส่ เพราะมันได้อรรถรสในการฟังเนาะ เพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์นั่นนะ ก็เลือก เอ๊ะ ทำไมไม่มีข้อความขึ้น เพื่อน ทำไมเพื่อนเข้าไปมีข้อความเนาะ ป้านางก็จะพยายาม เมื่อคืนเหมือนกัน ของน้องยุพินนี่ ป้านางแตะแล้วว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังแน่ <laughs> ฮอด ป.ใดแล้ว ฮอด ป.2 ปแสนเป็นล้านจังซี้นะ เฮาก็ลงคลิปไปนำ มาไลฟ์สดนำว่าซั่นว่า ป้านางก็เลยเอาอีกสักตั้งกันนะ ลองมาไลฟ์สด อันหาเวลาพร้อมเด้อว่าซั่นว่า แต่กี้ป้านางก็ไลฟ์สดสเปะสปะเด้ <laughs> ไข้หวัด เป็นไข้หวัดบ่อยเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลง สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่ป้านาง คนนี่สิมาคุยกันตลอดจังซี้แหม บัดนี้หลังๆ มาที่ป้านางไปมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ไปลงคลิปดูๆ แล้วก็มาไลฟ์สดเนี่ย ผู้ติดตามป้านางจะเพิ่มขึ้น ที่แรกมื้อบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งเสียงฟังเสียงนะคะ เสียงบ่ได้ชัดเจนปานใดนะคะ <laughs> ก็เลยเพิ่งมาไลฟ์สดมื้อนี้นะคะ ตั้งแต่วันศุกร์พุ้นล่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ สาม สอง วันพฤหัส ชอบพูดนะ <laughs> ชอบไปฟัง <laughs> เจ้า เวลาสร้างคอนเทนต์ของคุณกวนเนาะ เจ้า เวลาไปไลฟ์สดเหมือนกัน เจ้า เจ้า ป้านางฟังแล้วมัน ถ้าเฮาอยู่ผู้เดียว ถ้าเฮาบ่ไปเบิ่งคลิปหมู่ ถ้าเฮาบ่ไปมีปฏิสัมพันธ์ <coughs> ระบบ AI เพิ่นก็บ่เห็นเฮาค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์นี่ป้านางเชื่อเลยว่าแม่นอีหลี คุณณัฐนันท์นะคะ สวัสดีนะคะ ป้านาง <laughs> บ่สำบาย ป้านางหัวแต่ว่าทดสอบเสียงมื้อแรกค่ะ เป็นกำลังใจให้กับป้านางทุกๆ ท่าน ดีใจด้วยนะคะ มาเปิดไลฟ์สดสักบ่ายๆ อีกสักรอบ <laughs> แม่อ้อยก็ให้กำลังใจตลอดมานะคะ แม่อ้อย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะ ขอบคุณหลายๆ มีหาลางคนก็สามช่วงก็มี แต่ของเฮาใหม่ๆ นี่มันสิไปอยู่ท้ายหมดทุกคน ไปอยู่ท้ายๆ รอๆ สิจบพุ้นละ รอๆ สิอันจบคลิป มันสิวืบขึ้นมา ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของคุณ ครอบครัวเดียวกันเนาะ ป้านาง ก่อนหน้านี้ป้านางเป็นคนที่ไม่พูดกับใคร มีหยังบ่เว้า บ่หยังบ่เว้า สื่อสารกับผู้ใด เป็นคนอยู่ผู้เดียวน่ะนะ เป็นลูก ไปหูเมียกลางดึกแหม แล้วมันหลับบ่ลง แล้วมันหลับบ่ได้ มันหลับยาก อายุวัยเฮาแล้วมันหลับยาก กันแม่นแท้ ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าโดนเด้ คันบ่มีหมู่เข้ามาเว้านำนี่โดนบักคักเด้ <laughs> มื้อนี้มีหมู่เข้ามาอยู่เด้นี่ มีคุณประพงษ์คนแรก <laughs> โมงเดียว อ๋อค่ะ โมงเดียวก็ดีขึ้นแล้ว อากาศป้านางไม่ได้เปิดพัดลมนะนี่มันเป็นเย็นเย็นเย็นมาจากหน้าต่าง ผ่านหรือยังคะ ยังไม่ผ่านเลย <laughs> ดีค่ะ ดีแน่ มื้อนี้น้องมันอยู่นี่สงสัยยาก บ่เห็นเขามา <laughs> ซุมื้อมันสิมาให้กำลังใจซุมื้อ ผ่านสตรีมแล้วดีใจด้วยนะคะ นี่ป้านางยังบืนอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าบ่ได้ไลฟ์สด 2-3 มื้อกับบ่ได้ลดดอกค่ะ แต่ว่าเพราะว่าป้านางยังไลฟ์สดอันเดือนละเทื่อ หรือ 2 เดือนเทื่อจั่งซี้ไหมคะ อันคุณประพงษ์ไลฟ์สดเวลาใดบ่บุนี่ค่ะ มีเวลาที่ชัดเจนบ่ค่ะ บอกได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวบางทีได้ก็เลยถือโอกาสว่าไลฟ์อีกสักรอบเนาะ ปกติป้านางก็จะไลฟ์ตอนเย็นเนาะ น้องยุพินก็จะรู้ น้องยุพินเปลี่ยนชื่อใหม่ สะสม 60,000 นาทีให้ครบภายใน 60 วันนะคะ 2 เดือนนะคะเนาะ สาเหตุที่มานางไลฟ์สดก็คือ มากนะคะ ทุกท่านที่ให้กำลังใจป้านางตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวเตรียม <laughs> ผู้เพิ่นดังได้ เฮาก็ต้องดังได้คือกันล่ะเนาะ อันนี้ความพยายามของเฮาเนาะ การมาสร้างอันรายได้บนอากาศนี่กะ เฮาก็ต้องใช้ความอดทนหลาย ไปเรื่อยๆ ก่อน จนหมดความอดทนเฮาพุ้นละ <laughs> ป้านางก็ว่าเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าป้านางก็จะอดทนไปถึงที่สุดก่อน <laughs> ไปเรื่อยๆ ก่อน ไปเรื่อยๆ ก่อน อันสังเกตบ่ว่า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ดีใจหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ พร้อมนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อันป้านางอย่างนั้นผู้ใดเบิ่งคลิป อันนั้นไลฟ์คุยกัน พูดคุยกันก่อนเนาะ โอเค <laughs> แม่อ้อยยังเป็นกำลังใจให้ป้านางอยู่ ยังไม่ไป นะคะ เขามาคุยกัน เขามาทักทายกันกับป้านางได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ ป้านางก็จะได้รู้ว่าใครไลฟ์เวลาไหนมั่ง จะได้ อ๋อ ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์เนาะ อ๋อ บอกแล้วว่าได้ไลฟ์เนาะ โอเค โอเค ไม่ได้ไลฟ์ ต้องพักผ่อนตัวเอง ทีนี้วันนี้ก็รู้สึกว่ามันอากาศเย็นๆ ไม่หนาวไม่ร้อนนะ แดด แดดนะ แต่ไม่ร้อน เป็นลม ก็ค่อยคอมเมนต์ ตรงนี้จะได้ผลสำหรับป้านางนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงป้านางไม่รู้นะคะอันนี้เวลาป้านางออกมาพูดนี่ป้านางจะเอา วิวหลักสิบก็บ่อึดป้านางก็บ่ซีเรียสดอกแล้วแต่สร้างหัวมันเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะบัดนี้ขอให้ลงหลาย มากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะเป็นจังไดค่ะรับชมอยู่ที่ไหนเนาะค่ะป้านางนี่กำลังถ่ายทอดสดจากมหาสารคามเนาะค่ะเนาะ เป็นจักสิกินอีหยังหาแนวกินยากมันเลิกงานมาค่ำก็เลยบ่ได้ซื้ออีหยังมาไว้นะพอดีมีปลากระป๋องก็เลยผัดปลากระป๋อง <laughs> คุณประพงษ์ได้หยังกินแลงค่ะ ลุกไลฟ์สดบ่ไหวค่ะ <laughs> มื้อนี้เลยทดสอบมื้อแรกทดสอบว่าเสียงเจ้าของสิไหวบ่นะคะ ฟังเสียงเนาะฟังเสียงเสียงยังเป็น ออกจมูก <laughs> เขาก็เคยเป็นแมรี่เขาเคยเป็นจนตอนนั้นจนเขาก็รู้สึกสิคือกันล่ะโอ้บ่อยากไล่บ่เห็นหมู่เว้าหยังสิแหมมันบ่ได้อรรถรสอีหลีเด้มันบ่เห็นหมู่เว้า อันนี้ก็ยังว่าเห็นหมู่พิมพ์ขึ้นมาลือๆดีอยู่นะคะ ไป <laughs> อีกนาน <laughs> สักกุมภานี่อาจจะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็อยากให้ผ่านกัน นี่แหละมีน้องๆที่มาทำ ด้วยกันที่รู้จักกันเนี่ย แป๊บเดียวอยู่ป.4 แล้วอะไรประมาณเนี้ยอีกสัก 2-3 วันไปดู ฟัง <laughs> ก็บ่มีแนวเว้า <laughs> ก็เว้าไปบ่เป็น <laughs> ลองไลฟ์สดดูป้านางก็เลยเพิ่งเร่งไลฟ์สดได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละ ขึ้นดีขึ้นหลายๆอย่างค่ะ คลิปป้านางบ่เคยฮอด 1,000 วิวก็มีก็ฮอดค่ะปกติก็สิหลักสิบเนาะหลักสิบหลักสิบ คุยเก่งคุยน่ารักค่ะคนน่ารักนะคะทุกคนก็รู้จักกันไปนะคะเนาะรู้จักกันไปพูดคุยกันเป็นพี่เป็นน้องนะคะเป็นพี่เป็นน้องกัน ใจให้ป้านางนะคะ มาคุยกันทั้งโหมดมืดเปิดโหมดมืออาชีพและไม่เปิดโหมดก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะคะเข้ามาคุยกันได้นะคะทักทายคุยกันได้นะคะ ไปรีมิกแล้ว มัน ก็ผลตอบรับดีเนาะ สองแง่สองงามเจอไปหลายห้องแล้วใช่ไหม <laughs> นั่นแหละป้านางก็ว่าอยู่ดิ ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจป้านางเด้อขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้ทุกคนเจลงสีข้าว <laughs> กินข้าวแลงไปค่ะ ได้หยังกินแลงเนาะแลงนี่เนาะ บ่รู้ว่าเสียงป้านางชัดเจนบ่เนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็สื่อสารกันได้นะคะ สื่อสาร ออกไปข้างนอกมื้อบัดนี้บ้านป้านางจังบ่มีอันน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นป้านางต้มน้ำอาบ <laughs> ต้มน้ำอาบเพราะซั่นมันสิเป็นหวัดขึ้นมาเพราะว่าเป็นไข้หวัดหัวตะเช้าเนาะหัวตะเช้าว่านนะคะ ก็จะบ่ถึงว่าได้ออกมานั่งไลฟ์สดขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเฮาได้กล่าวไปแล้วก็เลยอยากกล่าวต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะอาศัยกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะ ป้านางอยากฮู้แบบนี้ล่ะ บางคนเขาเจ้าก็บอกว่า สวัสดีค่ะ คุณสาธิธรโอ้ย <laughs> คุณน้องมาให้กำลังใจป้านางเห็นป้านางนางวอแวะแวะเรียกตูนเล่าเด้ <laughs> คนชื่อนางเยอะๆค่ะ มีแม่นางอีกคนนึงป้านางก็ได้เป็นเพื่อนอยู่ แต่โปรไฟล์แกจะเรียกแม่มันครบ1 ชั่วโมงนี่เพื่อนๆเขามาเล่นน้ำแต่คนสองคนก็ยังดีเนาะไเมื่อวานนี่ไหลย่ำบายเมื่อคืนนี่เป็นเมื่อยๆกินยาแล้วเมื่อย <laughs> ป้านางก็เลยอันพักเมื่อคืนนี่บัดนี้มื้อนี้ก็เลยเอาพอดีแล้วภารกิจตะเวนก็เลยมานั่งไลฟ์ปกติป้านางไทยเป็นกำลังใจให้ป้านางเด้อผู้ใดเก่งๆผู้ใดเห็นคอนเทนต์ดีๆนั่นนะม่วนๆซะละเด้ คันคลิปเขาเจ้าปังคันคลิปเขาเจ้าแบบยอดวิวหลายๆเนาะแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้60,000 นาทีไหนก็สื่อสารกับป้านางได้นะคะ ว่าบางทีป้านางอาจจะพูดภาษาอีสานออกมาอาจจะไม่เข้าใจยังกินดอกเนาะแต่ว่าเห็ดขมมันขมมันตอนกินน้ำไว้เพื่อนเก่าๆที่บ่สั่งรายได้นะคะ สามารถทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ ชอบคลิปใดประทับใจคลิปใดก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์เข้าไป สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ มาเจอไลฟ์สดป้านางอีกแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะป้านางมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะผู้ใดผ่านแล้วก็ดีใจนำนะคะ ผู้ใดท่านได้ผ่านก็สู้ๆนะคะ อดทน <laughs> ใส่เข้ามาอดทนนะคะป้านางก็จะพยายามข้างก่อน <laughs> มื้อนี้เสียงแจ๋วๆเสียงบ่ออกดังปานใดเข้ามาทักทายกันเด้อค่ะ เด้อหนาวบ่มื้อนี้ล่มล่มค่ะล่มล่มสงสัยฝนตกทางอื่นเนาะค่ะ ถ้าใครไลฟ์บ่อยๆ ไปเจอไปเปิดเจอเปิดเจอนี่จะผ่านเลยทันทีไม่เกินอาทิตย์หนึ่งบอกเลยผ่านแล้ว จะมาบอกกล่าวเขาเลยผ่านแล้ว ป้ามาลัยมาทาง อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ามาลัย อ๋อ ป้ามาลัย สวัสดีค่ะ โอ้ นั่นเห็นไหม เห็นไป เห็นไป เห็นข้อความอยู่หน้า อันเวลาไลฟ์สดไป สุดปิดสิเป็นนำเน็ตแม่นบ่นี่ สรุปแล้วเป็นนำเน็ตแม่นบ่ ทดลองแล้วเป็นนำเน็ตแม่นบ่ ลองไลฟ์เบิ่งอีกไป เน็ต ย้อนหลังนะคะ ทางที่ไม่เปิดโหมดมืออาชีพและเปิดโหมดมืออาชีพก็สามารถรับชมได้นะคะ รับชมรับฟัง คุยกันทักทาย คันคลิปยาว โอ้ คันคลิปสั้นเฮ็ดยาว คันหมู่เบิ่งจบเฮาก็ได้จังซี้แหม แต่ว่าป้านางย้านหมู่เบิ่งบ่จบบัดนี้ <laughs> แต่ว่าป้านางส่วนหลายไปเบิ่งคลิปหมู่ก็เบิ่งจบทุกคนน่ะนะคะ เบิ่งจบทุกคนแม่นแท้ ผู้ใดผ่าน บัดนี้มันหยุดบ่ได้แหม มันเป็นรู้สึก มีความรู้สึกว่าคิดฮอดหมู่แล้วมันมีแนวเฮ็ดแล้วมันอยากไปต่อจังซี้แหม อยากไปต่อ เขาผู้ใดก็มารุ่นเดียวกันคือผ่านหมดแล้ว ท่านโดน รสขมกัน มันก็สิกลบเกลื่อนรสขมได้เนาะ <laughs> เอ้ย ได้กินอ่างกันเนาะมื้อนี้เนาะ เห็นไหม ป.4 แล้วเก่งจังเลย เห็นไหม นั่นแหละ ป้านางอายุ ป.4 แล้ว โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย ก็เลยว่าสิเพิ่งเห็น ทีนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าเขาทำมา จามจ้าไปอยู่ผู้เดียวจังซี้แหม <laughs> ก็เลยบ่อยากไลฟ์เตียลี่ <laughs> เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจอารมณ์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะ ขอบคุณหลายๆ ยังกินดอกเนาะ แต่ว่าเห็ดขมมันขมมันตอนกินน้ำ มักมุดเอาคลิปละร้อยละร้อยก็ยังดีนะ บ่ให้หลุดร้อยนะ <laughs> บัดนี้ เอาฮอด 500-600 วิว ก็ถือว่าเจ้าของสุดยอดของเจ้าของแล้วนั่นนะ เจ้าของเป็นช่องน้อยๆ ส่ำนี้ได้ ก่อนมื้อนี้เป็นมื้อจังใดก็บ่รู้ดอก ก็เลยว่า <laughs> บายดิ ผู้ใดเข้ามาคนแรกไลฟ์ป้านางถืกรางวัลที่ 1 เด้อ ถืกรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ คุณประพงษ์ <laughs> ป้านางหาป้ามาลัย ต้องหาเวลา หาเวลาไลฟ์ เหมือนป้านางนั่นแหละ เมื่อก่อนป้านางก็เป็นโมเมนต์แบบว่า ไม่ไลฟ์ดีกว่า ไม่ไลฟ์ดีกว่า อารมณ์นี้ ไม่ไลฟ์หรอก ไม่ผ่านก็ไม่เอา ประมาณนี้แหละ ทีนี้ ไปมาหาสู่กันนะคะ เหมือนแต่ละคลิปนั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่ไปดูให้เพื่อน เพื่อนก็ไม่มาดูให้เราเหมือนกัน เราก็ต้องไปดู ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ สมหวังดังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ประมาณลุ้นๆให้ตัวเอง แต่น้องๆส่วนมากก็บอกว่าป้านางต้องผ่านนะ มกรา 31 มกราต้องผ่าน <laughs> แต่ป้านางคิดว่าไม่ผ่านหรอก ไม่ผ่านมกราบ้าง ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ไม่เกิน 3 ทุ่ม ก็จะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ต้มไก่ครับ หมดแสบแต่ต้มไก่ สารคามหนาวหนาวค่ะ ลมแฮงค่ะตอนนี้ มันก็เลยอากาศเย็นๆจักหน่อย อากาศเย็นๆผู้ใดก็บ่คลิปยาวนะ ป้านางก็เลยว่าสะสมให้มันไปเรื่อยๆซะก่อน จั่งพยายามหาคลิปยาว สิพยายามตุนคลิปยาวไว้ มันก็ตุนคราวเดียวเฮาก็ได้ลงอีกจั่งซี้แหม <laughs> ตุนบ่ได้หลาย ขึ้นลากยาว 2 ชั่วโมง นาทีจะขึ้นได้หลาย โอ้ แม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ โอเค โอเค เดี๋ยวไป นี่ล่ะ ป้านางพยายามจะหาอันแบบเทคนิคของแต่ละ บ่ว่ากันนะคะ ลมวอยวอย ยืนใจลอย คึดฮอดผู้บ่าว เบิ่ง รู้สึกว่ามันเหลี่ยมแว่นตา <laughs> ตั้งที่ไลฟ์สดได้ประมาณอาทิตย์ 3 อาทิตย์นี้แหละ เมื่อก่อนหน้านั้นป้านางทำเล่นๆเพลินๆ คิดว่าจะได้เรียวไง ตอนแรกเราก็เล็ง ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าโดนเด้ คันบ่มีหมู่เขามาเว้านำนี่โดนบักคักเด้ <laughs> มื้อนี้ได้มีหมู่เขามาอยู่เด้นี่ มีคุณประพงษ์คนแรก <laughs> โมงเดียว อ๋อค่ะ โมงเดียวก็ดีขึ้นแล้ว ไปตลกจักหน่อย ออกติ๊กต็อกจักหน่อย <laughs> อันบ่ได้ว่าให้ไผดีๆ แต่ว่าดูแล้วมันมีความสุข ดูแล้วมันสนุกสนานเนาะ มันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน เสกค่ะ ฉันจะเสกคาถาให้ คาถาให้เธอหลงใหล เสกมนต์ใส่เลย ผู้ใดบ่มามื้อนี้ อ๋อ เขามาเอาความรู้ อ๋อ ช่องน้องนุชพินีจะให้ความรู้นะคะ เมื่อคืนป้านางว่าจะถามอยู่หรอก ทีนี้ป้านางกำลัง ดันอยู่หั่นล่ะ อันนี้ใหม่ๆเนาะ บัดนี้หลังๆมานี่ มื้อวานนี่วันอาทิตย์ ป้านางไลฟ์สดช่วงบ่าย 3 บ่าย 2 ไปหาบ่าย 3 บ่คิดว่าสิมีหมู่เด้ ป้านางคิดว่าคันบ่มีหมู่ก็ 20 นาที มาคนแรกผู้นั้นเป็นคนโชคดี ถืกรางวัลที่ 1 สาธุ ผู้ใดเข้ามาคนแรกให้ผู้นั้นถืกรางวัลที่ 1 เด้อ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ ผู้ใดเข้ามาคนแรก ป้านางจะไลฟ์สดทุกมื้อนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้ออกมายืนยันตัวตนนำเนาะ ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นของตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่าระบบเพิ่นก็จะแสนเป็นล้านจั่งซี้นะ เฮาก็ลงคลิปไปนำมา ไลฟ์สดนำว่าซั่นว่าป้านางก็เลยเอาอีกสักตั้งกันนะลองมาไลฟ์สด อันหาเวลาพร้อมเด้อว่าซั่นว่าตะกี้ป้านางก็ไลฟ์สดสเปซสปาเด้ ปลูกเลยแหละวันนี้มีคุณขวัญยังอยู่นะ เป็นกำลังใจให้ป้านางอยู่ เวลาไปดูคลิปของคุณขวัญคนเดียวเดี๋ยวจะพูดเพราะนะคะ คนภาคเหนือเนาะ เจ้า เจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่มาเจอไลฟ์สดป้านางวันนี้นะคะ ทักทายกันตอนเวลาทุ่ม แต่ว่าช่องของคุณอาลีนี่เด้อค่ะเพิ่นจะเป็นช่องการเกษตรโดยตรงนะคะ ผู้ใดอยากได้ความรู้การเกษตรไปช่องเพิ่นนะคะ ลากยาว จะเหนื่อยหน่อยนะที่ number one เลยนะคะ คนนี้ <laughs> เมื่อวานนี้ก็เปิดตาให้ป้านางนะคะ เปิดไลฟ์ให้ป้านาง วันนี้ก็เปิดไลฟ์ให้ป้านางเป็นคนแรกนะคะ ขอบคุณ บุรีรัมย์ อ๋อ 2 ทุ่ม เดี๋ยวนะป้านางปรับแสงแป๊บหนึ่ง ทำไมแสงป้านางหาย มันเป็น อีสานแดนแด <laughs> พูดภาษากลางลิ้นอาจจะแข็งนิดนึง <laughs> ขอบคุณทุก ตรงรับเหมือนประชาสัมพันธ์เนาะ เหมือนประชาสัมพันธ์ มารับบัตรคิวคนไข้ขั้นตอนแรกแม่ ป้านางก็เลยต้องพูดแม่ พูด คนไข้วันละ 400-500 เนาะ โรงพยาบาลบ่ใหญ่ โรงพยาบาลชุมชน คลิปสั้นนี่ก็สิประมาณว่า 3 คลิปร้อยนั่นละจ้ะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ 3 คลิปร้อยเนาะ ตะมุติมิเนาะ หลังๆ <laughs> ก็เลยกำลังเบิ่งอยู่ว่ามันมาแต่ไส คันว่าเอฟเฟกต์ก็บ่แม่น หรือจั่งใด ไลฟ์สดเสร็จก็สามารถดูย้อนหลังให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ย้อนหลังได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ผิดกฎนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาทักทาย คลิปแบบคลิปบ่ต้องบันทึกเนาะ ไลฟ์บ่ต้องบันทึก ลมหนาวค่ะ มื้อนี้ลมหนาว ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ ท่านนะคะ คันเฮาไปแนวนี้มันไปง่ายตั๊ว คันเฮาไปแนวแบบ คันบ่มีอีหลีน่ะ ป้านางจะไปรีมิกซ์ เพราะว่าคันหาคลิปบ่ ไปกินข้าวแลงแล้ว ผู้ใดว่างภารกิจมาคุยกับป้านางเด้อค่ะเด้อ มาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ป้านางยังมาสะสม 60,000 นาทีต่อเด้อค่ะเด้อ เนาะ ไลฟ์ 20 นาที ถ้าไม่มีใครมาก็จะปิดไลฟ์เด้ <laughs> ตั้งเป้าตัวเองไว้เนาะ ก็จะว่าสิก็โฆษณาก็แวบขึ้นมา ลุ้น ลุ้น <laughs> ไลฟ์ 2 ทุ่มทุกวันจ้า คุณสมจิตไลฟ์ 2 ทุ่มทุกมื้อ ก็คือจะคลิปยาวก็ประมาณ 1 2 3 นาที หรือ 5 นาที 6 นาที แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะคะ ก็เฮ็ดลงไปนะคะ โพสต์ลงไป วันนี้เล่าให้ป้าแขกฟังเนาะ ปลายเดือนของธันวานี่แหละ ป้านางก็ ขอกล่าวคำว่า นอนหลับฝันดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เลิฟๆ ค่ะ แบบเฮาแกงใส่เห็ดใส่หยังธรรมดามันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็คือลาวๆ อีหลีจั่งซี้แหม คันแกงอันพวกใส่หมูใส่ไก่จั่งซี้ มันก็สิได้อันความเป็นจะเทศในรถนะคะ จะบอกให้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นเลยว่า สวัสดีค่ะ ที่มาแวะมาทักทายนะคะ ป้านางจะเป็นเอนเตอร์เทนในรถนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมากนะคะ ทุกท่านที่ให้กำลังใจป้านางตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวเตรียม เตียก็จนว่า โอ้ยเนาะ อันมันลงไปก็บ่ได้หยังดอก เจ้าของทันได้ผ่านจั่งซี้นะ บอกเจ้าของไว้นะ <laughs> บอกเจ้าของไว้ว่าแม่นนั่นลงไปนำเพิ่นก็ม่วนนำเพิ่นซื่อๆ จั่งซี้นะ เดือนที่ 3 ที่ 4 ก็เริ่มเหนื่อยเด้เนาะ เหนื่อย เหนื่อย ทีนี้ป้านางก็มาคล้ายๆ ว่า จะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้ คือเขาว่า เสียงชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะ เสียงชัดเจนไม่สะดุดเนาะค่ะเนาะ บางทีป้านางก็กังวลว่าเน็ตของป้านางน่ะ บางทีมันจะขึ้นหน้าจอบอกว่าการเชื่อมต่อช้าเนาะ